สวัสดีนะคะ วันนี้พาเดินเที่ยวออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้ไม่ต้องกลัวลื่นนะคะ วันนี้แดดดีดี แดดดีแดดสวยงามมากนะคะพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวมาชมนะคะ นอกนอกรอบนอกบ้านๆนะคะ หมู่บ้านแดดดีแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะ นานๆก็จะมีสักหนนะคะพี่น้อง ดูนะคะบรรยากาศสวยงามมากสดชื่นค่ะ ก็ พาเดินออกกำลังกายนะคะ มาชมนะคะ มาเที่ยวด้วยกันมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เดินเที่ยวเดินชมเดินออกกำลังกายค่ะ สดชื่นแจ่มใสค่ะวันหยุดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่หิมะกระหน่ำมาแบบ สุดๆนะคะ ดูนะคะ ไม่มีเมฆมีหมอกอะไรเลยบังนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสีครามสวยงามนะคะ สามทางแพร่งนะคะ ตรงนี้ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ฟ้าสีครามสวยงามมากๆวันนี้ นี่นะคะ แล้วก็ถนนก็ไม่ลื่นนะคะ แล้วก็แดดดีดี เราจะเดินลงไปข้างล่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดินออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพกันเล็กน้อยในวันหยุดค่ะ ที่เห็นดำๆนั้นก็เป็นหินนะคะ เป็นกรวดที่เขามาโปรยแล้วก็ทรายนะคะ แล้วก็ เกลือค่ะ เพื่อไม่ให้ถนนลื่นนะคะ นี่ค่ะ แดดดีดี แดดทิศนี้ดีมากนะคะ เราก็รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวเนาะ เมื่อคืนนี้นอนหัวค่ำนะคะ นอนตั้งแต่สองทุ่มเนาะ ตื่นตีห้า ก็หลากหลายชั่วโมงอยู่พอนะคะ อิ่ม นี่เราก็เดินย้อนแสงพระอาทิตย์ลงแบบนี้นะคะ เดินออกกำลังกายกันค่ะ หลังจากที่หิมะละลายก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ เราก็ได้เห็นดินเห็นทรายได้เห็น หญ้านะคะ นี่ค่ะ มาเดินออกกำลังกายค่ะ เพื่อสุขภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็พามาชมต้นไม้ต้นนี้ ช่วงนี้ย้อนแสงมันก็เลยจะไม่ค่อยชัดมากนะคะ เนี่ยต้นไม้ต้นนี้จะดูรูปร่างแปลกประหลาดมากนะคะเนี่ย อายุคงจะหลายร้อยปีแล้วแหละ ดูจากต้นนะคะนี่ค่ะ แต่ใบไม้พวกนี้จะเป็นสีเหลืองนะ แต่พอเขาแห้งแล้วก็เป็นหิมะเนี่ย ที่มันแห้งอย่างนี้ก็จะเป็นสีนี้เนาะ ก็ต้องรอการร่วงจากหิมะ ที่ใบไม้ผลิตเมื่อไหร่นั่นแหละเขาจะร่วงหมด แล้วก็จะผลิต ใบใบใหม่ออกมานะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ พาเดินออกเที่ยวออก กำลังกายนะคะ แล้วก็ดูต้นไม้ต้นนี้เนาะ ใบไม่มีมันก็จะเหมือนว่าตาย แต่เขาไม่ตายนะคะ เขาแค่จำศีลเนาะ ก็เหมือนที่เขาบอกว่า หมี พวกหมีเนี่ยเขาจะจำศีลหกเดือนนะคะ เขาจะนอนอยู่ในโพรง อยู่ในรังของเขาเนาะ เขาจะไม่ออกมากินอาหาร จนกว่าหน้าหิมะจะหมดนะคะ เขาถึงจะออกมาล่าเหยื่อเนาะ เขาก็เราก็ไม่ทราบว่าเขาทนได้ยังไงกับการไม่กินอาหารหกเดือน เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเจ้าหมีนี่ สามารถทนหิวได้ยังไงเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พาออกกำลังกายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันค่ะ สวัสดี